เชื่อเหลือเกินว่าปัญหาถกเถียงที่น่าเบื่อที่สุดของ Apex Legends สำหรับปืน SMG หรือ Submachine Gun คงจะหนีไม่พ้นว่า R99 หรือ Volt ปืนไหนที่ดีกว่ากัน ใช่ครับ เรามาถึงยุคของการวิเคราะห์แล้ว และนี่คือช่วง โอเค เข้าเรื่องดีกว่า วันนี้เพื่อนๆจะได้เจอกับอะไรบ้าง list ขึ้นมาได้เลยครับ การเปรียบเทียบผมจะโชว์ stat พื้นฐานของปืนทั้ง 2 ปืนนี้ ทั้งตื้นลึกหนาบาง pattern ของกระสุน ข้อดีของแต่ละปืน ควรใช้งานยังไงและเหมาะสำหรับใคร อย่างสุดท้าย สับแหลกแสดงความคิดเห็นฉบับของผม โอเค เริ่มต้นที่ R9 ก่อนละกัน stat พื้นฐานของ R9 damage ต่อนัดอยู่ที่ 11 เมื่อยิงเข้าตัว 17 เมื่อยิงเข้าหัว และ 9 เมื่อยิงเข้าขา round per minute หรือ RPM คือ 1,080 รอบต่อนาที ถ้าเฉลี่ยต่อวิจะเป็นยิง 18 นัดต่อวินาทีสำหรับใครที่งงมันคล้ายๆ fire rate แหละครับ แต่เจ้า RPM เนี่ยจะทำให้เราเข้าใจในเรื่องของตัวเลขได้ง่ายกว่า หมายความว่าต่อวินาที damage รวมจะอยู่ที่ 198 damage การ reload กระสุนจะถูกแบ่งเป็น 2 แบบหลักๆ คือแบบยังมีกระสุนอยู่ในแม็กและไม่มี สิ่งที่เพื่อนๆเห็นด้านบน reload แบบมีกระสุนอยู่ ส่วนด้านล่างคือหมดแม็ก เวลาก็ตามที่เห็นเลยครับ 1.8 วินาทีสำหรับมีกระสุนในแม็กและ 2.45 สำหรับหมดแม็ก ส่วนสีฟ้าสีม่วงก็ตามสีของมันเลย เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับ แม็กตั้งแต่สีฟ้าขึ้นไป มีส่วนช่วยให้ reload เร็วขึ้น ดังนั้นวิธีที่เพื่อนๆเห็นว่ามันลดลงเนี่ย ก็เป็นไปตามแม็กอะเนาะ cap mag หรือความจุกระสุนจะเรียงตามนี้ 20 22 24 และ 27 ความเร็วที่สูญเสียขณะเข้า scope คือ 15% ความเร็วของกระสุนหรือ Projectile Speed อยู่ที่ 21,000 UPS ค่านี้ไม่ต้องใส่ใจมากครับ เดี๋ยวพอได้ไปเปรียบเทียบกับ Volt จะเห็นภาพมากขึ้น ต่อไป stat พื้นฐานของ Volt damage ต่อนัดอยู่ที่ 15 เมื่อยิงเข้าตัว 23 เมื่อยิงเข้าหัว และ 12 เมื่อยิงขา round per minute คือ 720 รอบต่อนาที เฉลี่ยต่อวิจะเป็นยิง 12 นัดต่อวินาที damage รวมต่อวิจะอยู่ที่ 180 damage การ reload กระสุนก็แบ่งเหมือน R9 ตอนต้นเลยครับ ด้านบนกระสุนยังมีในแม็ก และด้านล่างคือหมดแม็ก อย่างแม็กขาวหรือไม่ได้ใส่ก็จะเป็น 1.6 วินาที เมื่อกระสุนยังอยู่ในแม็ก และ 2.25 วินาทีเมื่อหมดแม็ก ความจุกระสุนคือ 19 21 23 และ 26 ความเร็วที่สูญเสียขณะเข้า scope คือ 15% เหมือน R9 เลยครับ ความเร็วของกระสุนหรือ Projectile Speed อยู่ที่ 23,500 UPS โอเค ครบถ้วนสำหรับ Volt ปวดหัวเลยทีเดียวครับ พอพูดข้อมูลในเชิงทฤษฎีที่มันเยอะเกินไป ต่อไปมาในส่วน pattern ของกระสุน เราจะเริ่มที่ R9 ก่อน จะเห็นได้ว่ากระสุนมันมีลักษณะเอียงไปทางด้านขวา และตบกลับเข้าตรงกลาง จากนั้นก็ส่ายซ้ายขวาโดยไม่เพิ่มแรงดีดทางแนวตั้งอีก ส่วน Volt ลักษณะของมันคล้ายคลึงกับ R9 มาก เอียงไปทางขวาเล็กน้อย และตบเข้ากลาง จากนั้นเบ้ไปทางซ้ายต่ออีกนิดหน่อย ในส่วนที่ผมทดสอบนี้คือผมยืนห่างจากเป้า 15 เมตร ผมใส่แค่แม็กเพียงเดียว ไม่ได้ใส่บาเรลหรือปลายกระบอกปืน เพื่อลดแรงถีบปืน รวมถึงท้ายของปืนด้วย ดังนั้นนี่คือ pattern ของกระสุนจริงๆ ไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น ข้อดีของแต่ละปืน ในส่วนนี้ผมจะขอพูดถึงข้อดีเท่านั้น ให้เพื่อนๆรู้ไว้ว่า ข้อดีของปืนหนึ่งจะเป็นข้อเสียของอีกปืนหนึ่งไม่งงนะ โอเค ข้อดีของ R9 คือ burst damage ได้เร็ว เหตุผลที่ burst damage ได้เร็วเพราะ fire rate สูง เรียกได้ว่ามันสูงเกือบจะที่สุดในเกมแล้วแหละครับสำหรับ R9 พอ burst damage ได้เร็ว ก็ทำให้การ pick off คนในระยะเวลาอันสั้นทำได้ดีมาก สามารถออกไป snap ยิง หรือ peek ออกไปยิง แล้วกลับเข้ากำบังได้อย่างรวดเร็ว ส่วนของ Volt ข้อดีคือ damage ที่รุนแรง 15 damage เมื่อยิงตัว reload กระสุนเร็ว กระสุนไปถึงตัวศัตรูเร็ว จากค่าที่เราบอกครับ ไอ้ค่า projectile speed นะ 23,500 UPS ค่านี้ยิ่งเยอะกระสุนยิ่งย้อยน้อย นั่นทำให้มันถึงตัวเร็วกว่า เป็นปืน SMG ที่สามารถยิงระยะกลางถึงไกลได้ดี คือหวังผลได้แหละครับ ต่อไปควรใช้งานยังไง และเหมาะสำหรับใคร อันนี้เหมือนเป็นการบอกในๆว่าสไตล์การเล่นแบบไหนที่เหมาะกับแต่ละปืน R9 เหมาะสำหรับคนเล่นสายระยะประชิดอย่างแท้จริง ไม่คาดหวังในเรื่องของการยิงระยะกลางค่อนไกล เว้นแต่ว่าอีกช่องจะเป็นปืนที่สามารถยิงระยะไกลได้ ถ้าใครเล่นแบบเข้า fight คนแรก ผมแนะนำเป็น R99 เลยครับ และทางกลับกัน ถ้าเน้นในเรื่องของการยิงระยะใกล้ค่อนกลางไปจนถึงไกล แนะนำเป็น Volt ครับ เนื่องด้วย fire rate ที่มันไม่สูงมากทำให้เราสามารถควบคุมวิถีกระสุนปืน หรือที่เราเรียกว่า pattern ของการสเปรย์นั่นแหละครับ มันควบคุมได้ง่ายกว่า ถ้าจะพูดเป็นในๆก็คือปืนนี้มันมีความสมดุล จะเข้าคนแรกคน 2 ก็สามารถใช้งานปืนนี้ได้ เหมาะสำหรับคนที่ยังคุมสเปรย์ไม่ค่อยเก่ง ถึงแม้ pattern มันจะคล้ายๆกัน แต่เนื่องด้วย fire rate ที่มันต่ำกว่า อย่างที่ผมบอกนะทำให้สามารถจับจังหวะได้ดีกว่านั่นเอง ให้นึกซะว่ามันคือปืน R3 ในคราบ SMG หรือว่า Submachine กันนั่นเอง โอเค จบสำหรับความคิดเห็นแบบเป็นกลาง <laughs> มาต่อในส่วนของผมบ้าง สับแหลกแสกยับ <laughs> เหมือนเดิมครับ ถ้าพูดอะไรไม่เข้าหูหรือไม่ถูกใจเพื่อนๆ ขออภัยเอาไว้ล่วงหน้าเลย หลายคนมักมาถามผมใน stream ว่าระหว่าง R9 กับ Volt อะไรดีกว่ากัน เป็นคำถามที่ผมเห็นบ่อยมากบ่อยจน มันเกิดอะไรขึ้นวะ มีคนทำให้มันเป็นไวรัลอย่างนั้นเหรอ แต่ผมก็ไม่ได้หาคำตอบนั้นนะ แต่ตั้งใจมาทำคลิปนี้เพื่อแยกให้คนที่สงสัยได้ดูและกระจ่างมากขึ้น ผ่านการแสดงออกของผมตรงนี้สำหรับตัวผมนะ ผมชอบ R9 มากกว่า Volt เหตุผลแรกเลยก็คือ ผมเป็นคนหัวโบราณครับ โบราณในที่นี้คือ R9 เนี่ยผมผูกพันมาตั้งแต่เกมเปิด ใช่ครับ ผมเล่นมาตั้งแต่เกมเปิด แล้วก็ใช้มันมาตลอด จนกระทั่ง Volt เข้ามา Volt เนี่ยถูกนำเข้ามาตอนซีซั่น6 และเช่นเดียวกันครับ R9 ถูกนำเข้าไป AirDrop ในซีซั่น6 เช่นกัน ทุกคนที่ใช้ R9 จนชิน ต่างหันมาใช้ Volt เพราะคิดว่ามันเป็นปืนที่มาแทน R9 คิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดหรอกครับ ปืน SMG ที่เร็วที่สุดหายไป และก็มี SMG อีกปืนนึงปรากฏขึ้นมา พร้อมกับมี damage และ fire rate ที่สูงกว่าปืนเก่าๆ แรกๆ ผมก็ใช้ครับ ใช้แล้วก็ติด แต่พักหลังพอเล่นไปเรื่อยแต่ลองจับ R9 ใน AirDrop ความรู้สึกของผมมันแย้งขึ้นมาว่า เฮ้ย มันแทนกันได้จริงๆเหรอวะ และทุกครั้งที่ผมเปิด AirDrop ผมก็พยายามหยิบ R9 มาลองใช้ตลอด ปรากฏว่ามันแทนกันไม่ได้ครับ ผมตัดสินใจไม่ค่อยเลือกใช้ Volt แต่จะเป็น RE45 หรือว่า RE นั่นเอง ความคิดนี้ผมได้รับมาจากเพื่อนของผมก็คือไอทวิชนั่นเอง เพื่อนของผมเนี่ยมันบอกว่าไอเจมึงลองใช้ RE ดูดิวะ มันคล้ายกันเลยนะ ต่างแค่ RE มันไม่มีพันท้ายปืนแค่นั้นเอง คือปืนมันอะ fire rate เท่ากันเลยครับ รวมถึงความจุกระสุนก็ไม่ได้ต่างกันมากนัก หลังจากที่ผมได้ใช้ผมก็รู้สึกได้เลยว่า เอาละ RE45 มันคงถูกหาร 2 มาจาก R9 <laughs> ประมาณนั้น คือประสาทผมมันหลอนไปแล้วตอนนั้นน่ะ พอคิดแบบนั้นผมก็เลยพยายามเลี่ยงโวเพราะคิดว่ายังไงมันก็แทน R9 ไม่ได้จริงๆ จนในที่สุดซีซั่น7 มันก็ออกมาจาก AirDrop กลับมาหาพวกเรา ผมไม่ลังเลที่จะเลือกใช้ R9 เป็นอันดับแรกจริงๆ นี่คือน้ำครับ <laughs> ใช่ ผมชอบสาธยายอะไรแบบนี้มากที่สุด อะไรที่ไร้ความรู้ไร้เหตุผล แต่ไม่ไร้ซึ่งความรู้สึก ผมชอบสุดๆ <laughs> โอเค เข้าเนื้อหากัน ผมคิดว่ามันเหมาะกับผู้เล่นที่กล้าได้กล้าเสี่ยงคำว่ากล้าได้กล้าเสี่ยงคือ มีความรู้สึกกันบ้างไหม ประมาณว่าถ้ายิงโดนนัดแรก นัดต่อไปเนี่ยมันจะตามมา กลับกันครับ ถ้านัดแรกไม่โดน หมดแม็กก็อาจจะไม่โดน นี่คือคุณสมบัติพิเศษของ R9 <laughs> จริงๆ มันไม่ใช่อะไรหรอกครับ เนื่องด้วย fire rate มันสูง มันเป็นปืนที่ยิงออกมาเร็วมากๆ พอมันยิงเร็วมากปุ๊บ แค่ประมาณวิ2วิ ถ้ากดค้างคือมันก็หมดแม็กแล้ว นี่คือความหมายของกล้าได้กล้าเสี่ยงของผม อีกจุดหนึ่งคือ R9 ประสิทธิภาพสูงสุดของมันคือระยะประชิด ระยะประชิดคือระยะที่หวังผลได้จริงๆ ลองนึกสภาพดูครับ DPS หรือ Damage per sec ของมัน ถ้าเข้าทุกนัดจะมี damage อยู่ที่ 198 damage ต่อวิ เกราะม่วงก็แทบจะร่วงเลยทีเดียวจริงไหมจุดเด่นของมันคือระยะประชิด ถ้าเพื่อนคนไหนรักในการเข้าทำหรือเข้าชาร์จศัตรูในระยะใกล้ ยังไงผมก็คงคิดว่า R9 เนี่ยมัน the best ที่สุดแล้วใน SMG สำหรับระยะใกล้นะแต่เรื่องของการยิงระยะกลางค่อนไกล เป็นเรื่องที่ R9 ทำได้ห่วยมากครับ มันก็ไม่ถึงกับห่วยมากขนาดนั้นหรอก เพียงแต่ว่าพอมันเป็นปืนที่ยิงเร็ว แล้วพอไปยิงในระยะไกลอีก มันทำให้การควบคุมแรงดีดปืนเนี่ยมันยากขึ้นอย่างมหาศาล ยากจริงครับ แต่มันก็มีวิธีแก้เช่นกัน คือการยิงแบบแตะๆยิงสัก 3 นัด แล้วก็ค่อยยิงใหม่สำหรับในระยะไกลนะ แต่มันก็ลำบากอยู่ดี ส่วน Volt ทำได้ดีในระยะใกล้ ถ้าเทียบกับ DPS ที่มันทำได้คือ 180 damage ต่อวินาที ถือว่าสูงอยู่เหมือนกัน fire rate ของเจ้าปืนนี้มันช้าด้วย round per minute แค่ 720 หรือยิง 12 นัดต่อวินาทีตามทฤษฎีนะ มันทำให้ปืนนี้ควบคุมได้ง่ายกว่า มันเหมือนกับเราพยายามควบคุมการเคลื่อนไหวของคนคนหนึ่งครับ ถ้าเขาเร็วมากเราก็ไม่สามารถควบคุมเขาได้ถูกต้องปะแต่ถ้าเขาอยู่ในจุดที่เราพอจะควบคุมได้ การเคลื่อนไหวไม่ได้เร็วมาก เราจะควบคุมเขาได้ดี แล้วด้วย damage ต่อนัดที่สูงถึง 15 damage นั่นทำให้การยิงแบบหวังผลในทุกระยะ ใกล้กลางไกล มันหวังผลได้ดีกว่า การควบคุมง่ายกว่า damage ที่สูงกว่า และกระสุนที่พุ่งเร็วกว่า เรามักจะเห็นคนใช้โวลต์รูดคนตายบ่อยครั้งในชุดเดียว จะบอกว่าโวลต์เป็นปืนที่ครบเครื่องกว่า ก็ไม่น่าจะเป็นการกล่าวที่เกินจริง จากทฤษฎีนะ แต่สุดท้ายแล้ว อันนี้ผมกำลังจะสรุปนะครับทุกคน ปืนทุกปืนไม่ได้ออกแบบมาให้ perfect ทุกเรื่อง บางคนใช้แล้วถูกชะตาก็มี และบางคนใช้แล้วไม่ถูกชะตาก็มีเช่นกัน จงเลือกใช้ปืนที่คิดว่าตัวเองชื่นชอบ อย่าเลือกใช้ปืนเพียงเพราะแค่ผมเป็นคนพูดสรรพคุณมันว่าดีอย่างนู้นดีอย่างนี้ จงนำคำพูดของผมกลับไปวิเคราะห์ให้ตัวเองฟังว่า เราควรใช้ปืนไหนกันแน่ แต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยผมชอบปืนเนี้ย ปืนนี้แม่ง the best สำหรับฉันว่ะ ใช้เถอะครับ อย่ายึดติดกับคำสรรเสริญที่ผมให้กับปืนไปข้างต้น สุดท้ายแล้วคนใช้หรือตัวเราเองนี่แหละ จะตอบตัวเราเองได้ดีที่สุดว่าปืนไหนมันดีที่สุดสำหรับเรา ใช่ครับ ที่ผมพยายามจะบอกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ อย่าไปยัดเยียดความชอบของเราให้กับคนอื่น คนอื่นอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนเราก็ได้ เราทำได้ดีที่สุดเพียงแค่ให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เพื่อให้ตัวเขาเนี่ยไปประกอบการตัดสินใจอีกทีนึง พอเพื่อนๆคิดแบบนี้ได้แล้วปุ๊บ จะเกิดคำถามต่อว่า กูได้อะไรจากคลิปนี้วะ <laughs> ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ผมได้ลองใช้ทั้ง2ปืน แล้วก็นำทุกอย่างมาตกตะกอนแล้วก็มาบอกเพื่อนๆแล้วกันนะสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้ก็น่าจะหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมนะคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรา น้อยอยากวิเคราะห์ ตอนหน้าอยากให้วิเคราะห์อะไร ลองเม้นต์มาเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดเหมือนกันเยอะๆก็กดไลค์เม้นที่คิดเหมือนกันละกัน ผมจะได้รู้ไงว่าเอ้ยคนเนี่ยอยากรู้เรื่องนี้เยอะนะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์เพื่อมันเด้งไปขึ้นหน้าฟีดของคนอื่น และถ้าเกิดชื่นชอบผมจริงๆ กดติดตามไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่ดีแบบนี้ ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนจบสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ